เอ้าไปติดอยู่บ่
ตำแบบใดเกาะ
ตำแบบนี้ตำลงเสียงเสียงให้มันดังจึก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 แก่จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กตำรวมๆนี่มันบ่แหลก
เห็นบ่ล่ะมันเด่นออกจากครกนั่น
เดี๋ยวเรียกธรรมดาเนาะ
เป็นหยัง
ก็สิไปจอกจอกจอกสินี่จอกจอกสิบ่มีทางแหลกรวมแรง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 หั่นล่ะ ต้องตำลงจึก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 
อยู่ในกระปุกก็เหลืออยู่เป็นหยังจั่งต้องตำใหม่
อยากได้หอมหอม
อ๋อ
บ่หอม
บักพริกบ่ตำใหม่บ่
บ่เลี้ยงขัวข้าวคั่วเนี่ย ผู้ใดขัวก็บ่คือแม่ขัว
โอ๊ยสิแซ่บลื่นกันปานใด
มาบ่แม่นซั่นนี่มันขัวแล้วเร็วแหมความจานความเร็วเฮ็ดไฟแรงแหม มันดำ นี่เฮ็ดไฟอ่อนๆให้มันเหลียง
อืม หอม พอแล้วแหล้ว เด่นออกครึ่งหนึ่ง
โอ้ยสิได้ใส่ดอก ของสามเหลี่ยมมันก็ได้
คันคั่ว อั่น ไฟอ่อนอ่อนมันจั่งบ่เหม็นหืนว่าติ
อืม
ไผว่าอีก
เอามันก็สุกมันสุกเสมอเนาะมันสุกในทางแกนในมันก็สุกเนาะหมู่เฮ็ดไฟใหม่ๆมัน สุกแต่เปลือกนอกเนาะเปลือกในท่านสุกเนาะในในแกนแกนมัน
อืม คัน คันบ่มีเสียมนี่เอาหยังตำ
สากตำมันนานแล้วเนาะ
ผู้ใดพาเจ้าเฮ็ดแบบนี้
ก่อนนี้ล่ะ นี่ไปพาเฮ็ดดอกเฮ็ดให้มันจังตำได้ดังตำดี มันก็บ่เมียนำ อันนี้ตำมันอยู่มันอยู่เตี้ยมันบ่จอกจอกจอก
อืม
อันนี้มันก็ได้นั่งเฮ็ดมันท่วงโตเจ้าของ
บ๊ายบายแหน่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
<laughs>